สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะชั่วโมงนี้เป็นวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้มาเรียนภาษาไทยกับครูเป็ดนะคะเราจะทบทวนเรื่องพยัญชนะแล้วก็อักษรสามหมู่กันนะคะนักเรียนได้เรียนไปแล้วในเทอมที่1แต่เทอมนี้นักเรียนก็ต้องเรียนอีกนะคะเพราะว่าเราจะนำไปสู่บทเรียนในเนื้อหาของการผันวรรณยุกต์นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะผันวรรณยุกต์ได้เด็กๆจะต้องมาทบทวนอักษรสามหมู่ก่อนนะคะอันดับแรกเด็กๆยังจำพยัญชนะไทยได้ใช่ไหมคะว่ามันมีกี่ตัวปิดหยุดไปในช่วงโควิดเนี่ยลืมหรือยังเอ่ย งั้นเรามาท่องพยัญชนะไทยพร้อมๆกันนะคะพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัวใช่ไหมคะถ้าใครจำได้เริ่มท่องไปพร้อมๆครูเลยนะคะ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกะเชอยอหญิงดอชดาตอปะตักถอฐาน ทอมนโททอผู้เฒ่า นอเนนดอเด็กตอเต่าถอถุง ทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาหอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์ รอเรือลอลิง วอแหวนสอสราสอฤาษีสอเสือ หอหีบลอจุลาออ่างฮอนกฮูกตาโต ครบแล้วนะคะเด็กๆทั้ง44ตัวแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราจะมาแยกพยัญชนะกันนะคะ เด็กๆท่องพยัญชนะครบทั้ง44ตัวแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราจะมาแยกพยัญชนะที่เราท่องเมื่อสักครู่นี้นะคะเราสามารถแบ่งออกได้เป็น3หมู่ด้วยกันนะคะหมู่ที่1เรียกว่าอักษรสูงค่ะ อักษรสูงจะประกอบไปด้วยพยัญชนะทั้งหมด11ตัว ประกอบด้วยตัวอะไรบ้างทราบไหมคะเริ่มมาดูกันเลยนะคะท่องไปพร้อมๆคุณครูด้วยนะคะตัวที่1คือขอไข่ขอขวดชอชิงถอฐาน ถอถุง หอผึ้งฝอฝา สอสาราสอฤาษีสอเสือหอหีบทั้งหมดมีจำนวน11ตัวครบแล้วนะคะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าอักษรสูงทั้ง11ตัวเผื่อบางทีพวกหนูจะจำตัวอักษรได้ไม่ครบครูมีหลักเกณฑ์ง่ายๆในการท่องจำนะคะเป็นหลักง่ายๆให้นักเรียนท่องว่าอักษรสูง11ตัวให้เด็กๆท่องจำเอาไว้นะคะว่า ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ ฉัน จำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ท่องพร้อมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับอักษรสูงที่มี11ตัวให้เด็กๆท่องว่าจำไว้เลยนะคะว่า ผี ฝากถุง ข้าวสารให้ฉัน จำได้ไหมคะ ต่อไปเป็นอักษรกลางนะคะอักษรกลางจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด9ตัวนะคะประกอบไปด้วยกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชฎา ตอปะตักบอใบไม้ปอปลาออ่างทั้งหมด9ตัวนะคะเด็กๆทีนี้ครูก็มีเทคนิคการท่องจำมาอีกแล้วค่ะถ้าเด็กๆยังจำได้นะคะหรือว่าถ้าใครลืมไปแล้วเด็กๆมาจำใหม่ในวันนี้เลยนะคะเวลาท่องจำนะคะให้เด็กๆจำไว้ว่า ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง อันนี้คือการท่องจำของอักษรกลางนะคะเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าเด็กๆยังฟังไม่ทันหรือจำไม่ได้นะคะให้เด็กๆท่องจำไว้ว่าไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง อันนี้คืออักษรกลางนะคะอักษรสุดท้ายคืออักษรต่ำ อักษรต่ำจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด24ตัวนะคะและในอักษรต่ำนี้ยังแบ่งออกเป็น2ประเภทคืออักษรต่ำคู่มีทั้งหมด14ตัวนะคะต่ำคู่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเด็กๆมาดูเลยนะคะ ประกอบไปด้วยตัวคอควายคอคนคอระฆังชอช้างซอโซ่ชอกะเชอ ทอมุนโท ทอผู้เฒ่าทอทหารทอธงพอพาน ฟอฟันพอสำเภาพอนกฮูก ทั้งหมด14ตัว มีวิธีการท่องจำนะคะสำหรับอักษรต่ำคู่ ครูให้เด็กๆท่องจำไว้ว่าต่ำคู่นะคะ นี่เลย ต่ำคู่เด็กๆท่องไว้นะคะว่า พ่อ ค้า ฟันทองซื้อช้างพ่ออันนี้คืออักษรต่ำคู่ให้ท่องจำไว้เลยว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างพ่อแปลว่าอันนี้มันคืออักษรต่ำคู่นะคะที่มี14ตัวด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นอักษรตามเดียวประกอบไปด้วยพยัญชนะทั้งหมด10ตัวนะคะได้แก่งองูยอหญิงนอเนนนอหนูพอสำเภา ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนและลอจุฬาค่ะ เรามีวิธีท่องจำมาบอกเด็กๆนะคะสำหรับวิธีการท่องจำอักษรตามเดียว10ตัว คุณครูให้เด็กๆท่องว่า งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ งู ใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัดโมรีโลก เป็นไงบ้างคะเด็กๆดูทันไหมคะสำหรับการสอนเรื่องพยัญชนะไทยและอักษรสามหมู่ถ้าเด็กๆดูไม่ทันนะคะคุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะท้ายคลิปวิดีโอของคุณครูนี้สอนเพิ่มเติมให้กับนักเรียนเอาไปทบทวนที่บ้านอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สูงกลางต่ำนี้อักษรไทยมี